นี่ไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้คือแทบจะเรียกว่าแทบจะแกะกล่องมาให้อาจารย์เลยครับแบบนี้
ก็อย่าเชื่อ Larry Carlton คุณต้องลอง
Music Arms
สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผม ก็วันนี้พิเศษกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์ก๊อฟ T-Bone นั่นเองครับผม สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ก็ตามหัวข้อคลิปนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Sire H Series นั่นเอง ถ้าพูดถึง H Series แล้วก็จะเป็นพวกทรง Semi Hollow หรือทรง Hollow Body เนี่ยครับพอพูดถึงทรงพวกนี้ผมก็คิดถึงอาจารย์เลย
ครับครับ
เพราะว่า
อ่า
อาจารย์เนี่ยก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญในวงการดนตรีแจ๊สของเมืองไทยนั่นเอง ก่อนอื่นเลยผมอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์เคยได้ยินแบรนด์ Sire มาก่อนไหม
อ่าเคยได้ยินเหมือนกันฮะเพราะว่าก็เห็น Larry Carlton เขาเปลี่ยนกีตาร์
อืม
แล้วปกติ Larry Carlton เนี่ยอ่าไม่เคยแทบจะไม่เปลี่ยนกีตาร์เลยอ่ะเขาก็จะเป็น
ก็คือเขาแทบจะใช้แต่ Gibson ของเขา
Gibson แล้วก็ไอ้พวก Valley Art อะไรสมัยก่อนก็เป็นกีตาร์วินเทจส่วนใหญ่ แล้วก็คือเพิ่งได้ดูไม่นานเนี่ยอยู่เข้ามาหิ้วกีตาร์ Sire แล้วผมก็เลยกดเข้าไปดู ผมก็นึกในใจโอ้โหถ้า Larry Carlton มันเล่นได้
แปลว่าของมันต้องมีอะไรสักอย่าง
<laughs> ยี่ห้อแบบนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เพราะว่าเขาเนี้ยบอ่ะเขาเป็นประเภทแบบน่าจะระวังเรื่องชื่อเสียงเขาประมาณหนึ่งถ้าจะทำแล้วต้องเช็คว่าได้มาตรฐานจริงๆอะไร
มันผ่าน คิว ซี ของ Larry Carlton มาจริงๆ
ใช่ผมว่าถ้าถ้ามันผ่านมาได้ขนาด Larry Carlton เอาชื่อตัวเองมาอยู่บนกีตาร์ยี่ห้อหนึ่งได้นี่น่าจะครบอ่ะ
แปลว่าเป็นกีตาร์ที่ครบเครื่องประมาณนั้น
อืมอันนั้นอันนั้นคือคือสิ่งแรกที่ผมรู้จักนะแล้วผมก็ไล่ดูแล้วก็เฮ้ยเขาก็ยกไปเล่นจริงๆนะ
ก็คือเอาลุยทุกงาน
เออก็ดูแบบโอ้ยกจริงเลย
ในมุมมองของอาจารย์ครับ เอกลักษณ์ของ Larry Carlton นะครับเขาเป็นยังไงครับ
ต้องบอกว่ารุ่นผมมันก็โตมากับ Larry Carlton อ่ะเพราะว่าก็อายุเยอะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเราก็จะแบบในช่วงแรกๆที่เราสนใจดนตรีแจ๊สก็จะมี Larry Carlton คือเขากับ Robben Ford มันจะมีความแบบ bluesy เยอะๆ
อืม
แต่จะเป็นบลูส์ที่มีความแจ๊สอยู่แต่ไม่ได้ซับซ้อนจนฟังยากอะไรเงี้ยเราฟังง่ายแล้วก็ต้องบอกว่ามันมีความหวานอยู่ในใน
ในเมโลดี้ที่เขา
ใช่คือคือเขาเขาเขามี sense ของเมโลดี้ของลายที่ดีแล้วก็เอกลักษณ์เขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นจากวิธีเล่นด้วยนะมันมาจากโทนของกีตาร์มาจากทุกอย่างเลยเพลงที่เขาแต่งอะไรเงี้ยก็ผมว่า Larry Carlton เนี่ยสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์เขาคือมันคือทุกอย่างที่หลอมมาอยู่ด้วยกันคือมีความเป็น bluesy มีความ jazzy มีโทนของกีตาร์ที่ resonance แบบมีไม้เยอะๆใช่ใช่มันจะมีความนั้นแล้วก็เคลียร์
อืมก็คือเสียงแบบมีความธรรมชาติด้วย
clean ชัดทุกอย่างแบบ perfect <laughs> แต่ว่าแต่ว่าไม่ฟังไม่ยากใช่แล้วก็ก็ติดหูมากแล้วก็ไอ้เพลงดังๆเขาแบบแบบ
ก็คือทุกอย่างรวม
Sleepwalk หรือว่า Room สามสามห้า สามสิบห้า ก็จะเป็นแบบเป็นเขาทุกอย่างก็แกก็ต้องบอกว่าสุดในสายเนี้ยแล้วเป็น studio guitarist
อืมก็คือเป็นคนอัดเสียง
ใช่ให้ Steely Dan อะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาจะแบบแล้วเป็นเอกลักษณ์มากตอนตอนที่อัดให้
อืม
Steely Dan เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นคนที่สำคัญในวงการดนตรีแจ๊สเหมือนกันครับ
สำคัญเลยล่ะเออต้องบอกว่าสำคัญเลย
ทีนี้ครับก็ ผมอยากจะถามว่า first impression ครับระหว่างอาจารย์กับ Sire ครับเป็นไงบ้าง
คือปกติอะกีตาร์ผมก็จะเป็นเอกลักษณ์นะ
ก็เรียกว่าทรงค่อนข้างแบบแปลกตา
<laughs> เออ คือผมเป็นแนวแบบว่ากระทัดรัดอะ กีตาร์ก็ทุกอย่างจะแล้วก็ด้วยความที่ผมเล่นไม่ปกติเท่าไหร่ผมมี Gibson มีอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่ามีนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่าด้วยลักษณะของกีตาร์เราก็จะใช้แค่ทำทำงานที่บ้านอะไรเงี้ย
ทำสตูดิโอพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้มองกีตาร์อย่างอื่นเลยนะตอนที่ทางนี้ส่งกีตาร์ Sire มาให้เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะลองด้วยซ้ำ <laughs> แต่พอมันมีคำว่า Larry Carlton อยู่เนี่ยผมก็มันต้องมีอะไรผมก็เข้าไป search search แล้วแบบอ่ะงั้นลองดูพอได้กีตาร์มาเนี่ยอย่างแรกเลยคือไอ้ไอ้ soft case ที่มาด้วยคือมันเนี้ยบตั้งแต่อันนั้นอะ
แล้วก็ที่สำคัญคือทุกรุ่นได้เหมือนกันหมดเลยครับซอฟ
เออนั่นน่ะดิคือแบบเปิดมาโอ้โหโคตรเนี้ยบเลยว่ะแล้วก็พอเอ่อยังไม่ได้เสียบนะแค่เอามาเล่น เช็ค ทุกอย่างแล้วผมก็ต้องกดเข้าไปดูที่ <laughs> ที่เว็บอีกทีว่าเอ๊ะมันราคาเท่านี้เหรอวะคือมันเนี้ยบมากคือต้องบอกว่าแบบคือต้องตกใจเลยนะ
งานมันเกินราคาไปนะ
อ่าต้องบอกอย่างนั้นเลยคือเพราะว่าเวลาเราจ่ายเงินในลักษณะแบบประมาณราคา
ประมาณสองหมื่น
เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกีตาร์อย่างเงี้ยลูกศิษย์ที่ผมสอนเนี่ยที่ใช้กีตาร์ราคาประมาณนี้ก็จะต้องพบกับอันเนี้ยว่าเอ๊ะมันเล่นยากบ้างมัน fret เด้งบ้างแต่ไอ้ตัวเนี้ยคือพอผมเช็คคอเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ตรง fret ข้างบนเนี่ยมันเหมือนกีตาร์วินเทจเลยคือมันมนไปหมดเลย
คือเวลาเวลาเราสไลด์มันแบบ
ใช่ใช่ปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบนิ้วมันจะ
เนียน
ถู fret นิดๆใช่ไหม <laughs> เออถ้ากีตาร์ถ้ากีตาร์แพงมันจะรูดไปเลยหรือว่าพวกกีตาร์แบบวินเทจอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นอันเนี้ยเนื่องจากมันเป็น
ๆอ๋อเหมือนนิ้วไปโดนเป็ด แบบ
Larry Carlton จริงๆนะที่เขาดีไซน์เนี่ยดังนั้นคอเนี่ยมันก็จะก๊อปปี้มาจากสามสามห้าของเขา
ก็เป็นตัวโปรดเขาเลย
ใช่ดังนั้นเนี่ยคอก็จะเป็นแบบเหมือนสไตล์สามสามศูนย์อะไรเงี้ยคอจะเล็กหน่อยแต่ว่าด้วยการที่คุณภาพของ
อืม
fret กับคุณภาพของคอกับอะไรเนี่ยมัน solid มากวิธีที่เขาเซตมาดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะปรับมันทำได้เองไม่ยากไงผมว่าไม่ถึงมือช่างได้นะแล้วก็อีกสำคัญคือ กีตาร์ในราคาอย่างเงี้ย ไม่อยากใช้คำว่าอย่างนี้เลย <laughs> ไม่อยากใช้คือคือที่ต้องพูดอย่างนี้เออประมาณนี้คือคือไอ้
ประมาณนี้ก็ได้เอาประมาณนี้ก็ได้
intonation ของของ fret เนี่ยตั้งแต่ข้างหน้าจนข้างหลังเนี่ยสมบูรณ์ มากเลยนะ
แบบไม่เพี้ยนเลยใช่ไหม
นิดหน่อยแต่ว่าแทบจะไม่เพี้ยนเลยคือเราปรับอะปรับได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืองานไม้ ไอ้ความเนี้ยบของ inlay ความคือกีตาร์เนี่ยถ้าถ้ามี inlay เมื่อไหร่เนี่ยสังเกตได้ง่ายเลยมันทำให้เนี้ยบยากนะ
แบบบางทีมันจะเลอะนู่นนี่นั่นใช่ไหม
<laughs> เออมันจะแบบเหมือนเกินเกินมา
แบบอันนี้เลยขอมานิดนึง
อ่าอ่าแต่อันเนี้ยมันแบบเหมือนส่องดูมันโอ้โหมันนั่งทำทีละตัวหรือเปล่าวะเนี่ย
เหมือนแบบเหมือนไม่ใช่เป็นโรงงานเลย
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ผมก็เลยลองเสียบแอมนะแอมที่บ้านเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีเอกลักษณ์ของความกังวานของไม้ที่มีคุณภาพประมาณหนึ่งเลยอันเนี้ยผมก็ ค่อนข้างจะประทับใจนะแล้วก็พวกฮาร์ดแวร์ก็ก็เนี้ยบอะไม่รู้จะพูดไงเนี้ยบ
ก็ถือว่าให้มาดี
เนี้ยบกว่ากีตาร์แพงผมอีก
ก็ถือว่าแบบคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเอง
เออบางทีเราซื้อกีตาร์แพงบอกโอ้โหต้องทำใจอ๋อมัน handmade แต่มันจะไม่ใช่เป็น character แบบกีตาร์ Gibson อะไรอย่างนั้นนะ
เขามี character ของเขาเองใช่ไหม
อ่า balance ค่อนข้างเคลียร์แล้วมันจะมีความพุ่งอยู่ประมาณหนึ่งเลยอาจจะพุ่งไปสำหรับผมแต่ว่า
คือ output มันแรงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พอปรับปรับก็ได้อยู่ครับ
ก่อนที่จะไปรีวิว Sire ครับผมอยากจะถามอาจารย์ครับว่าทำไมทรง Hollow Body หรือว่า Semi Hollow เนี่ยทำไมถึงนิยมในพวกดนตรีแจ๊สมากๆครับ
อืมจริงๆถามว่านิยมหรือเปล่าอ่าก็ก็จริงนะผมว่าด้วยด้วยลักษณะของมันกึ่งอะคูสติกมั้งมัน
คือเสียงมีความโปร่งใช่ไหมครับ
ใช่มันมีความไม้อยู่มันเหมือนเราได้ยินความไม้ความอะไร semi hollow เงี้ยมันก็จะมีแบบเหมือนครึ่งตันครึ่ง
ตันตรงกลางแล้วก็โปร่งด้านข้าง
อ่า ใช่ใช่แล้วก็มันก็จะมีความแบบ resonance ของไม้อยู่แล้วก็ hollow body นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเหมือนเอากีตาร์โปร่งมาเล่นนะซึ่งผมว่าถ้ามาทางสายแจ๊สมันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นค่านิยมอืมที่เขาติดกันมาตั้งแต่โบราณ
เพราะว่าในยุคนั้นเขาใช้เป็น Hollow Body เลย
ใช่มันน่าจะมาก่อนพวกกีตาร์สไตล์ Strat อะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อมาก่อนพวก Solid Body นั่นเอง
ใช่ใช่แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของวัฒนธรรมของเสียงที่อยู่ในหูบางทีอยากให้มันแจ๊สก็ไม่ต้องพยายามมากด้วยลักษณะของโทนของกีตาร์อะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งและอย่างหนึ่งคือภาพ
ภาพจำใช่ไหม
<laughs> นึกภาพมีคนจ้างผมไปเล่นโรงแรมอย่างเงี้ยแล้วเอากีตาร์หัวตัดไปกับอีกคนนึงเล่น hollow เนี่ยมันคนละโลกเลยนะ
มันภาพที่ออกมาจะคนละแบบเลย
<laughs> เออใช่แต่จริงๆมันไม่มันก็แล้วแต่รสนิยมอะนะ
จริงๆก็เล่นได้
ใช่เล่นได้ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับผมเราก็ได้นำ Sire H Series มาทั้งหมดด้วยกันสามตัวนี้เองครับก็แต่ละตัวจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกเลยดีกว่าตัวแรกเปิดมาด้วยหวานๆเลยครับก็ Sire Larry Carlton เอช เจ็ด นั่นเองครับผมหน้าตาตรงนี้ก็จะมีความแบบคล้าย บี บี King นิดนึงนะตัวนี้
เออใช่ใช่ใช่
เปิดมาแบบตัวดำฮาร์ดแวร์ทองครับก็ส่วนในเรื่องสเปคเขานะครับก็ตัวไม้ body เนี่ยจะเป็นไม้เมเปิลนั่นเองส่วนคอเนี่ยจะเป็นมะฮอกกานีครับส่วนตัว fingerboard เนี่ยจะเป็น ebony ครับตัวนี้
ก็เป็น Maple Road Block ใช่ไหมใ
ใช่ ตัวปิกอัพครับก็จะเป็น Humbucker Vintage
อ่า
ก็อยากจะถามอาจารย์เลยครับว่าตัวนี้สัมผัสเป็นไงบ้าง
คอสำหรับผมอาจจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าพอเล่นเล่นไปก็ก็ได้อะเพราะว่าไอ้ตัว touching ค่อนข้างพอพอปรับเอาลงแล้วก็ด้วยความที่คอมันค่อนข้างตรงมากก็เล่นได้ง่ายแล้วก็สัมผัสดีที่สำคัญคือมันมันมันจะเด้งอ่ะมันเด้งมือ
แล้วในเรื่องของพวกงาน fret งานคอครับ
ผมค่อนข้างชอบนะค่อนข้างได้ดี Intonation ก็ดี
ก็คือเหมือนซื้อมาปุ๊บก็คือ fret เนี่ยไม่ต้องยุ่งกับมันได้เลยครับ
โอ้ยผมว่าไม่ต้องยุ่งเลยผมยิงเรื่องเยอะนะ <laughs> กีตาร์ที่แบบบางทีแบบยังต้องเอาไปทำอีกอะทั้งที่บางบางทีเราเราก็ไม่ค่อย
ก็คือถ้า
happy ง่ายอะครับ
อย่างมาตัวนี้ก็เรื่อง fret เรื่องคอนี่คือสบายหายห่วงใช่ไหม
ใช่ใช่เอ่อผมอาจจะเอาเอาลงได้อีกนิดนึงอืม
เอาให้เข้ามือใช่ไหม
ใช่ครับอืม
แล้วก็ที่สำคัญครับคือ Sire ทุกรุ่นเลยก็คือตัว fingerboard เขาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า roll edge ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีความมนนั่นเอง
อ่าอ่า
ก็คือเวลาเราจับมันน่าจะจับแบบนี้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ได้แล้วมันเวลามันกำนี่มันจะไม่รู้สึกบาดมือเลยอะแล้วก็รู้สึกอันนี้จะเป็นโบนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับส่วนเรื่องเสียงอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ก็ดีเลยนะสำหรับอย่างเงี้ยดีเลยครับ
ถือว่าเสียงก็ตอบสนองกับการเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ก็ประทับใจนะ
แล้วก็อย่างเรื่องของทรงครับอาจารย์คิดว่ามันมีความแบบแตกต่างกับสามสามห้าแบบปกติไหมฮะ
มันแทบไม่แตกต่างเลยไอ้กีตาร์อย่างเงี้ยเวลามันเล่นแล้วมันจะรู้สึกแบบมันพักมือได้
อ๋อก็คือแบบวางแขน
<laughs> เออคือมันไม่ใช่แบบว่ามือห้อยๆอ่ะ
เพราะด้วยความใหญ่ของ
มันจะแบบวางแขนได้ใช่ครับมันประมาณแบบเหมือนผู้หญิงมีสะโพกอ่ะ
body ฮะ อยู่ที่สเปคคนชอบเลย ก็ประมาณนี้ครับกับตัว Sire Larry Carlton เอช เจ็ด นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองดีกว่าครับผม
ครับ
ก็เปิดมาที่ตัวที่สองนะครับ สีก็โดดเด่นเลย แล้วก็ที่สำคัญสาวก็โดดเด่นไม่แพ้กัน
ใช่ใช่
กับ Sire Larry Carlton เอช เจ็ด ที นั่นเองครับผม ก็มี T ห้อยท้ายด้วย เพราะว่า T เนี่ยน่าจะเป็น Tremolo ครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ
ถ้าอยากรู้จริงก็ต้องไป search เอา
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกก็คือ body ครับก็คงคอนเซปต์ครับไม้เมเปิล
ครับ
ตัวบล็อกตรงกลางก็เป็นเมเปิลเหมือนกัน
ครับครับ
คอก็มะฮอกกานีครับส่วน
ครับ
fingerboard เนี่ยก็เป็น ebony เหมือนเดิมครับ ส่วนที่สำคัญก็คือให้มาทุกรุ่นจริงครับ ก็ตัว Edgeless นั่นเอง ก็คือสิ่งเนี้ยผมว่ามันจะให้มากับ Sire ทุกตัวเลยดีกว่า
ครับ
ตัว Edgeless เพื่อเล่นง่ายขึ้นลื่นขึ้น
อ่า อ่า
แล้วก็ตัวนี้ที่แปลกตาอย่างครับ ก็ตัว Pick Up นั่นเอง
อืม
อ่า ตัวนี้จะชื่อ Pick Up ว่า แอล ซี Filter'Tron นั่นเองครับ ก็หน้าตานี้ก็คือผมมองว่ามันคล้ายๆกับแบรนด์ Gretsch ใช่ไหมฮะ
ครับครับมันวินเทจเยอะมาก
ผมอยากจะถามอาจารย์ว่าเสียงประมาณนี้ครับ มันจะแตกต่างกับพวก Pick Up Humbucker ปกติยังไง
ความแน่นมันจะน้อยกว่า มันจะไม่รู้สึกว่าดีดแล้วมีความตึบมันจะมีแบบเหมือนแอร์เหมือนมีมีอากาศอยู่ในในโทนเยอะขึ้นน่ะคือถ้าถ้าถ้านึกเป็นเปอร์เซ็นต์นะแบบถ้ามัน humbucking มากเนี่ยมันจะประมาณแบบว่าโดยโทนเนี่ยมันจะมาแบบแปดสิบเก้าสิบเลยความแน่นของมวลนะแต่อันเนี้ยมันจะมาแบบประมาณแบบว่าแปดสิบเก้าสิบเหมือนกันแต่มันจะเป็นแปดสิบเก้าสิบที่มีความกลวงอยู่ข้างในอ่ะมันจะเหมือน
อืม
คัดง่ายขึ้นอ่ะเออ
เหมือนเสียงมัน
ใช่ใช่ผมว่ามันมันมันจะชัดแล้วก็เข้าได้กับน่าจะหลายสไตล์มากกว่า
ไม่อู้ ก็คืออาจจะไม่จำกัดแค่ว่าเล่นแจ๊สหรือว่าเล่นแนวอุ่นๆ
ใช่ใช่ผมว่าได้เยอะเลยตัวเนี้ยอืม
ด้วยความว่าปิกอัพเขาไม่ไม่ธรรมดาแตกต่างจากรุ่นเมื่อกี้เยอะเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ในเรื่องของสัมผัสครับ อาจารย์มองว่าตัวนี้เป็นไงบ้าง
อ่ะเนี่ยมันมันจะเล่นได้ง่ายกว่าเพราะว่าเราเรามาดึงกับไอ้ tremolo นี่
อ่า
มันจะมีความเหมือนกับเหมือนโชกอ่ะ
แบบดึงไปดึงมา
เออมันจะเหมือนเมื่อกับทุกอย่างมันจะแบบเด้งเด้งกว่าเดิมแล้วมันจะด้วยการที่สายมันมาลงตรงเนี้ยมันไม่ใช่ปึกลงทุกอย่างตรง
เหมือนพวก True-matic ใช่ไหมครับ
ใช่สำหรับผมอันนี้เล่นง่ายกว่า
อืม
แล้วก็เด้งมือกว่าทั้งทั้งที่ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะ
แต่เพราะว่ามันมี
อืม
tremolo ใช่ไหมครับมันก็เลยแบบ
ใช่ครับ
แรงดึงสายมันเยอะขึ้น
Tremolo เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะผมว่าถ้าโยกโยกสักเดือนหนึ่งก็จะเข้าที่อ่ะให้สปริงมัน
เหมือนตอนนี้สปริงมันยังไม่เข้าที่อ่ะเพราะว่า
นิดนึงอ่ะถ้าเป็นพวกโบราณยิ่งหนักกว่านี้
พวกนั้นมันจะมีความเพี้ยนที่ง่ายกว่านี้
ใช่ใช่เนี่ยมันจะเสียงน่ากลัวมาก
เท่าที่ฟังก็คือเสียงเปิดกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยครับตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ชอบครับ
แล้วก็มันเหมือนเวลาเราเล่นเราไม่ต้องเค้นอะไรมาก
ใช่ครับใช่ใช่
คือมันออกมาเลยตามที่เราต้องการ
ใช่ใช่แล้วก็เมื่อกี้เล่นไอ้ตัวปิกอัพหลังด้วยนะใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยคือไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก
เราจะเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว loop นิดหน่อยหมายถึงว่าอัดใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะเคลียร์กว่าด้วยซ้ำ
ก็อย่าง backing track ที่ที่ได้ฟังไปเนี่ยก็คือจากตัวนี้หมดเลย
ใช่ครับก็อัดตรงนี้แหละ
สดๆเลยครับผม
ครับ ครับครับ
ก็จบไปแล้วกับตัวที่สองเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามดีกว่าครับ ตัวสุดท้ายครับกับ Sire Larry Carlton เอช เจ็ด เอฟ นั่นเองโอ้โหตัวนี้บอกเลยว่าชอบการส่วนตัวครับตัวนี้ <laughs> เสียงเขาโปร่งมากครับแล้วก็บวกกับแนวเพลงที่จารย์ก๊อฟเล่นโอ้โหผมชอบมาก
ใช่ใช่ ผมก็เอาทุกอย่างผสมกันนะ
<laughs> แต่ผมชอบมากครับก็คือชอบมากเลยอันนี้เดี๋ยวมาที่สเปคกันก่อนดีกว่าครับก็คือตัวเนี้ยตัวนี้ก็คือจะไม่เหมือนสองตัวแรกละตัวนี้
ครับ ครับ
body จะเป็น Full Hollow นั่นเองอ่าแล้วก็ส่วนวัสดุนะครับก็ไม้เมเปิล
อืม
คอมมะฮอกกานี fingerboard เนี่ยก็จะเป็น ebony ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับให้มาทุกตัวจริงๆ Ace Rate นั่นเองครับก็คือจับแล้วคอลื่นปรื๊ดนั่นเอง
ใช่ใช่ อันนี้คอเล่นง่ายมาก
ส่วนปิกอัพครับก็จะคล้ายๆกับตัวแรกเลยก็จะเป็น Larry Carlton Vintage Humbucker นั่นเองก่อนอื่นเลยผมอยากจะถามอาจารย์ครับว่าเรื่องของสัมผัสก่อนเลยตอนนี้เป็นไงบ้าง
สามตัวเนี่ย <laughs> ทำไปทำมาตัวนี้เล่นง่ายสุด
<laughs> เข้ามือสุดใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ใช่แล้วมันมันเหมือนตัวที่สองเลยคือผมว่ามันเด้งมือขึ้นเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นรอยเออมันมีไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนระยะมันไม่สายมันไม่ไม่เหมือนปักไปที่เสาอะ
มีระยะมากขึ้น อืม
มันมีความเหมือนสปริงอีกแล้ว
ก็คือเล่นแล้วเด้งสู้มือ
ใช่ใช่นี่คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยทำได้เยอะและคอร์ดที่ผมเล่นก็แหกมือเยอะนะดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เล่นง่ายมากแล้วก็
เล่นสบาย
<clears throat> ตัวนี้เหมือนจะทำได้เยอะกว้างอ่ะเพราะว่ามันโทนแบบเหมือนเวลาเรามันก็ไม่ทึบเลยเออแล้วจะบอกอย่างมันมีไอ้ความแบบพอมันเป็นโบนอ่ะมันจะมีความแบบตึบมือ
หมายถึงว่าสัมผัส
ใช่ใช่มันจะเป็นแบบโน้ตมันจะเป็นแบบปักขึ้นอ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือค่อนข้างจะจะล็อกอยู่แล้วก็ไม่ฝืดนี่ไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือแทบจะเรียกว่าแทบจะแกะกล่องมาให้อาจารย์เลยครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นปิกอัพหรือว่าคอนี้แทบไม่ได้ขันอะไรให้เลย
ดีครับ
ผมอยากจะถามอาจารย์อย่างครับก็เนื่องจากตัวเนี้ยทรงมันไม่เหมือนสองตัวแรกละผมอยากจะถามว่าไอ้ทรง Full Hollow เนี่ยเสียงมันแตกต่างกับ Semi Hollow ไงรวมถึงเรื่องเอกลักษณ์เสียงอะไรพวกด้วย
ก็อันนี้อย่างแรกเลยคือถ้าเราเล่นแล้วตัวเรา <laughs> กีตาร์มันชนตัวใช่ไหมเราก็จะรู้สึกได้ว่าไอ้ความความ resonance ของไม้อะมัน
สั่นสะเทือน
เออมันเข้ามาตรงนี้เหมือนเล่นกีตาร์โปร่งเลยอ่ะมันจะรู้สึกรู้สึกดีกว่า
มันรู้สึกเหมือนกีตาร์เป็นเนื้อเดียวกับเรา
เออมันจะมีแบบเหมือนอะไรมานวดอยู่ที่ท้องนิดๆ <laughs> มันไม่ใช่แบบว่าแค่ความรู้สึกแบบอะคูสติกอย่างนั้นมันยังผมว่าอันนี้มันตัวนี้มันเอาออกมาข้างหน้าได้ดีด้วยที่สำคัญคือเวลามัน balance ออกมากับปิกอัพอ่ะมันค่อนข้างดีเลย
ก็คือปิกอัพเขา balance มาเสียงก็
ใช่ใช่เพราะว่าปิกอัพตอนนี้มันรุ่นรุ่นเดียวกับตัวแรกที่ที่เล่นเหมือนทุกอย่างมัน
ไม่โดดกันเลย ใช่ครับ
solid มากอ่ะมันจะแบบ
เสียงมันมีความตัน
ใช่มันจะแบบเดือดและตันนะแต่ว่ามันไม่ใช่มันมันมีความหวานมากด้วยแล้วก็แต่ตัวนี้มันเชื่อมของทุกอย่างไอในสองตัวนั้น
เหมือนเอามารวมในตัวเดียวเลย
<laughs> เออ
แล้วอย่างเอกลักษณ์เสียงของพวกทรงเนี่ยครับมันจะเป็นประมาณไหน
อันเนี้ยมันมันจะไม่เหมือนกีตาร์แบบอ่า hollow แบบดั้งเดิมแบบโดยทีเดียวหนึ่งเจ็ดห้าหรือว่าพวกอะไรอย่างนั้นนะหรืออันเนี้ยมันจะมีความแบบถ้ายกไปเล่นมันจะทำเหมือนทำอะไรได้เยอะกว่า
ก็คือมันไม่ได้แบบพุ่งไปด้านใดด้านหนึ่ง
เออเพราะว่าถ้าเราเล่นกีตาร์แบบว่าที่มันเป็นแบบ archtop เลยเราก็จะรู้สึกว่ามันดีมากแต่ว่ามันจะมีความเทไปทางนั้นหมดอ่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันจะเหมือนกับไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ไปอาจจะสู้อย่างนั้นไม่ได้แต่ว่าโดยคุณภาพกับราคามันก็ดีมากนะ
มันก็เกินราคาแล้ว
<laughs> เออนี่แบบแปลกใจมากปกติเวลาเราเล่นกีตาร์ลักษณะนี้แล้วถ้าคนติดว่ามันทำจากไหนอะใช่ไหม เช่น อ่า
Made in China Made in Indo
เออ make in Indo make ไต้หวันเกาหลีโดยโดย make in เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็จะได้ประมาณนั้นแหละเราก็จะรู้สึกดีกว่าถ้าเราถือกีตาร์ที่มัน make in ยู เอส หรือว่า แบรนด์ยุโรปอะไรทั้งหลายนะอ่าแต่ว่าอันเนี้ยอันนี้ทำที่ไหนนะขออีกที
อันนี้อินโด
อินโดอันนี้อินโดดีมาก
ถือว่าแบบ งานดีมากตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
Music Arms.
ประมาณนี้ครับกับ Sire สามรุ่นครับตอนนี้ผมอยากจะถามอาจารย์ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเหมาะกับใครยังไงบ้าง
ผมว่าถ้าถ้าเรามีงบในในประมาณแบบว่าคือผมสอนเยอะนะสอนนักเรียนที่แบบเวลาพอเริ่มเล่นแจ๊สหรือว่าสนใจดนตรีพวกนี้เขาก็จะเริ่มมองกีตาร์ลักษณะเนี้ย
แบบพวก semi hollow พวก full hollow
ครับครับแล้วก็คือผมต้องบอกว่ายี่ห้อนี้ไม่ควรมองข้ามเลยเพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะแบบพูดแล้วเหมือน เชียร์มากเลยนะ <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนแล้วถ้าเราจะเล่นแจ๊สมากแน่นอนคุณก็ ถ้าจะโคตรแจ๊สเลยก็ต้องมานี้
ต้องเป็น full hollow ไปเลยพวกนี้
อ่าถ้าจะแบบฟิวชั่นนิดๆหรือว่าให้มันร่วมสมัยเล่นได้กว้างหน่อยก็อาจจะไปไอตัว
เอช เจ็ด ที ใช่ไหมฮะ
T ครับที่มีคันโยกแต่ว่าถ้าจะ ฟิวชั่นแล้วก็ bluesy ค่อนข้างจะแบบ Larry Carlton น่ะ ก็ไปตัวดำอ่าก็ตัวดำคือผมว่าต้องมาลองคืออย่าให้
กับตัวดำเลย
make in กับชื่อ มา
ชื่อแบรนด์ที่เราไม่อาจจะไม่คุ้นเคย
ใช่แล้วก็อย่าเชื่อ Larry Carlton คุณต้องลอง
<laughs> แล้วคุณจะรู้
<laughs> คือคือบางทีเออบางทีมันเป็นแบบแหมแบรนด์ยี่ห้อนี้คนนี้เล่นคนนี้เล่นเราก็รู้สึกว่าบางทีเราจะซื้อจากตรงนั้นนะแต่บางที
แบบบางทีซื้อเพราะศิลปิน
ใช่บางทีจับมันเหมือนคุณซื้อกีตาร์ signature ใครสักคนแหละแล้วคุณจะบอกว่าโอ้โห นี่กูจ่ายไปประมาณนี้กูเล่น <laughs> ได้ขนาดนี้เลยคือมันมันเป็นเอกลักษณ์มากแต่ตัวไอ้อันเนี้ยมันจะเหมือนผมว่าตอนที่เขาทำเขาแน่นอนเขาต้องอ่าอยู่บนไอ้พื้นฐานของ Larry Carlton แต่ว่าโดยรวมอ่ะมันไม่ใช่เป็นแบบมันไม่ใช่ Larry Carlton แบบนั้นนะผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะใช้มาตรฐานเขาเป็นตัวตั้งต้นในการผลิต แต่คุณภาพของกีตาร์ที่ที่เล่นมาสามตัวเนี่ยต้องมาส่องดูเอง <laughs> มันเนียบมากอะผมว่าจริงๆกีตาร์มันไม่ต้องวัดอะไรมากเลยคุณลองแล้วคุณเล่นเลยถ้าเรามีงบจำกัดโดยเฉพาะนักศึกษาผมแนะนำว่าอย่าซื้อเพราะเพราะยี่ห้อและอย่าซื้อเพราะว่าคนอื่นใช้แล้วใช้ตามมันจะอารมณ์ประมาณแบบเหมือนมีเมีย
สเปคใครสเปคมัน
<laughs> สเปคใครสเปคมันนะ
<laughs> บางทีสเปคคนอื่นไม่ตรงสเปคเรา
เออ เออเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะ
ก็ของนี้ต้องลองครับ
ครับครับ
น่าจะครบถ้วนครับกับ Sire H Series นั่นเองครับ ก็สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากผลงาน
ก็ T-Bone ยังเล่นปกตินะครับ ก็ ยังเล่นคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆ
ส่วนช่องทางการติดตามเนี่ย
แล้วก็ ก็ไปที่ T-Bone Ska ใน Facebook ในเว็บไซต์ก็ ทีโบนสกา ดอท เน็ต ถ้าของผมก็ก๊อป T-Bone เลย เพลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรายังวัยรุ่นอยู่นะ <laughs>
<laughs> เรียกว่าการเวลาไม่เกี่ยว
เฮ้ยไม่เกี่ยวเพราะเพลงมันไม่เพลงมันไม่ใช่แบบ
เพลงมันไม่มี
เพลงมันไม่มีอายุเพลงแบบที่พวกผมเล่นนะนึกภาพถ้าผมยังเล่นล็อกสิเดินหลังคอมไปดู
คำว่าอายุ <laughs> ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็สนใจอยากจะเรียนกับอาจารย์ก๊อฟ T-Bone ครับ ก็สามารถมาเรียนกับอาจารย์ก๊อฟ T-Bone ได้ที่ไหนครับ หรือว่าช่องทางติดต่อ
ก็ ติดต่อไปที่เพจก๊อฟ T-Bone นะฮะแล้วก็อีกสัก สองสาม เดือนเดี๋ยวจะมี คอร์สออนไลน์ออก
อืม
เป็น basic เหมือนที่เคยออกกับ Overdrive อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะง่ายขึ้น
ก็อย่าลืมครับเพื่อนๆ Musicarms ก็ฝากไปติดตามผลงานกับอาจารย์ก๊อฟ T-Bone แล้วก็วง T-Bone ด้วยนะครับผม และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Musicarms นะครับสำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์ก๊อฟ T-Bone แล้วก็ Sire H Series ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.